ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นยืนยันเลยนะคะว่า รัฐบาลมีการใช้งบกลางทั้งในการดูแลเรื่องของค่าน้ำมันและค่าไฟฟ้า แก้ปัญหาการเกษตร น้ำท่วม น้ำแล้ง ถนน สถานพยาบาลและอื่นๆ ถ้าอยากจะทราบก็พร้อมจะนำมาแถลงอีกครั้งในการประชุมสภาคราวหน้าค่ะ ส่วนเรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวม ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลก็มีความเห็นตรงกันในหลายเรื่อง ทั้งเรื่องเศรษฐกิจขณะนี้วิกฤตหรือไม่ บางเรื่องก็เห็นตรง บางเรื่องก็เห็นไม่ตรงนะคะ ซึ่งก็ต้องกระตุ้นหรือว่าต้องเปลี่ยนโครงสร้างทุกอย่างจะต้องมาดูว่าทำอย่างไหนถึงจะดีกันแน่ พร้อมกับย้ำนะคะว่า 10 ปีที่ผ่านมา GDP ของประเทศไทยเติบโตต่ำค่ะ ไม่มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ส่งผลให้การบริโภคโตเฉลี่ยแค่ร้อยละ 3 ต่อปีเท่านั้น การลงทุนทั้งภาครัฐและเอกชนก็ค่อนข้างจะต่ำ ส่งออกก็ติดลบ การนำเข้าก็เพิ่มมากขึ้น ส่วนใหญ่แล้วก็เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบและพลังงาน ท่านก็เลยย้ำนะคะว่าประเทศไทยเรากำลังมีปัญหาเศรษฐกิจใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมที่มีการปรับตัวเข้ากับความต้องการของโลกสมัยใหม่ได้ช้ากว่าที่มันควรจะเป็น ท่านเลยต้องเดินทางไปต่างประเทศ ไปเจรจากับบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ให้เข้ามาสร้าง Data Center เพื่อจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานรองรับอุตสาหกรรมใหม่ๆ หรือว่าเรื่องของการนำรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามา ก็เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งปัจจุบันก็มีบริษัทเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากมายเพิ่มมากขึ้นนะคะ และยังย้ำด้วยนะคะว่ารัฐบาลชุดนี้มีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง บางมาตรการอาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเลยก็ได้ แต่ใช้เพียงแค่นโยบาย ความมุ่งมั่น และการประสานงานร่วมกัน ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสงสัยคือเรื่องของการถือครองที่ดินของต่างชาติ 99 ปี ท่านบอกว่าเรื่องนี้ให้มีการศึกษาค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นการขายชาติ เป็นการศึกษาจริงๆว่าถ้าเราจะปรับเปลี่ยนมันจะเหมาะสมหรือไม่อย่างไรที่จะทำเรื่องนี้ค่ะ
ครับนายกยังย้ำนะครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย นะร่วมกันทำงานวิ่ง สู้เพื่อปัจจุบันนะครับเพื่อสู้กับแรงค้านไร้อนาคตอันนี้แหละเป็นเรื่องเลยนักข่าวนี่ช่างตีความอยู่แล้วครับ ไร้อนาคตนี่เป็นเรื่องของฝ่ายค้านไร้อนาคตหรือเปล่าหรือเกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาพรรคการเมืองยุบพรรคอะไรหรือเปล่า ไปดักถามนายกที่ทำเนียบ
ใช่ค่ะ
ไปดักถาม แล้วนายกบอกว่าไม่มีนัยยะไม่มีความหมายพูดจากใจนักข่าวพยายามจะไล่ไป
จะไล่ให้ได้ว่าไอ้คำว่าแรงค้านเนี่ยคืออะไรถูกไหมคะ
นะ นายกก็ย้ำว่าไม่มีอะไรพูดจากใจแล้วก็ก่อนที่จะเดินขึ้นตึกไตรคู่ฟ้านายกก็บอกว่า ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมองเป็นเฉพาะเรื่องไม่ได้มันต้องมองพร้อมกันองคาพยพต้องมองภาพรวมใหญ่
ค่ะ